ใช่ก็ก็ล่าสุดก็ที่ที่บอกนะฮะว่าเขา เขาน้องเขาทำปืนลั่นไม่มีอะไรหรอกน้องเขาเมาอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ยังน้องเมาอ่ะเมาในชุดทหาร
อืม
แล้วทหารกินเหล้าได้เหรอ
อืม
ขนาดทหารเรา กินหมูกระทะเตะตะกร้อรอนะเว้ย
เออ
<laughs> แต่ไอ้นั่นให้กินเหล้ารอเลยเหรอมันใช่หรือเปล่าแล้วทำปืนลั่นแล้ว แล้วเดี๋ยวกินกันทั้งกองทัพหรือเปล่าปืนลั่นกันมาบ่อยๆอย่างนี้ก็ถ้านอกเกมอย่างนี้มันก็ ทหารเราก็พร้อมจะ
พร้อมพร้อม
พร้อมจะวางตะเกียบหมูกระทะนะฮะ
เออแล้วก็พร้อมชนเลยใช่ไหมครับ
<laughs> พร้อมคือพี่เปิ้ลว่าของเราไม่ธรรมดาฮะ
ครับ
มันก็เหมือนมันเหมือนวอลเลย์บอลเห็นไหมเวลาแข่งกันน่ะมันจะมีพอทีมหนึ่งกำลังจะแพ้เนี่ยเขาจะขอคือขอพักเวลา
ครับ เออ
แล้วกลับมาวางแผนใหม่ มันเหมือนกันไหม เวลาตอนเนี้ยเกมยังไม่จบนะแต่ขอพักอ่ะ
เออ
เพื่ออะไร เพื่ออะไร ฝ่ายคุณไปกินเหล้า ฝ่ายผมเตะตะกร้อรอเว้ย
เออ
เออเออพอเกิดสถานการณ์อย่างนี้มันคือความเลวร้ายมัน มันหนีไม่พ้นนะทั้งธรรมชาติทั้งคนมนุษย์นะเนาะก็
อืม
แย่งอำนาจกันไอ้พวก ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่รู้จักทำมาหากินก็โกงกินกันสแกมเมอร์เอ่อทั้งเว็บพนันทั้งอะไรทั้งหลายแหล่หากินกันง่ายพวกนี้มันก็
เออ
มันก็ เขาเกิดมาเขาเป็นแบบนั้นนะเหมือนใน บ่อน้ำบ่อหนึ่งอะ บ่อหนึ่งมันก็จะมีทั้งพญาหงส์มีทั้งเอ่อผีเสื้อที่สวยงามมีทั้ง เอ่อปิงหนอนตัวเหี้ยตะกรวดที่อยู่ร่วมใช้ชีวิตอยู่ในตัวเดียวกันเพราะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่เรา มองไปข้างบนก็เจอผีเสื้อที่สวยงามมองไปตรงผืนน้ำก็เจอห่านหงส์ที่สวยงามมองไปข้างใต้ก็จะเจอตัวเหี้ยตัวปิงตัวตัวตัวกิ้งกือตะขาบ มันหลีกเลี่ยงที่จะเจอพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทำยังไงที่เราจะเลือกอยู่ตรงไหนมากกว่าอืมอืม
จัดการ ก็คือจัดการเลือกอยู่ให้มันเป็นที่เนาะ
เลือกอยู่ให้เป็นที่แล้วถ้าฆ่ามันได้ก็เหยียบมัน
เออ
อืม